สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากันมาหาผลไม้ป่า ผลไม้พื้นบ้านเฮา พุทรา พุทราพื้นบ้าน บ่แม่นพุทราขาย บ้านนอกเฮาเอิ้นบักทันพี่น้อง มีอยู่สองต้น สามง่านี่ ย่างไปทางหน้าติล่ะ มันกำลังเริ่มอันนี้ จักหน่อยนี่กินนำบ่ทัน บ่ทันสุกปานใด แต่ว่ากำลังเล็มได้ ดกอยู่ได๋พุ้น หมากเป็นกำๆ อยู่พุ้น จักหน่อยมันสุกมันก็หล่นลง โอ้ย แต่ว่าเอาไม้มาต่อยมัน มันเหลืออยู่เทิง แต่มันนี่มันหล่นลงอยู่นั่นนะ อุ้ย เหลืองๆ เลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวเอาเข้ามา มันหันมาทันหล่นนี่ นั่น เด้อ เนี่ยพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดอยากกินส้มจ้ำ เฮ็ดพริกเกลือจ้ำแจ่ว แต่ว่าต้นหนึ่งมันหวาน มันสิเป็นหนอน เก็บบักทันกันพี่น้อง ผู้เฮ็ดพริกเกลือไว้ทาที่บ้าน ม่วนนี้มาหาเสบียง ปีกายนี่ก็ดกดกเลยนี่ นี่ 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 เอา มาหาแนวกินส้มพี่น้องเอ้ย อยากนำอยู่บ่ ทำไมอันมาต่อยลง
โอ้ย เก็บเอา
เก็บเอาบ่ เอานี่
ตัวใดเอาได้ เอาตัวใดเอาได้ก็อย่าเอามันสิ ถ้าเอามันตีมันก็
ถ้ามันหล่นเนาะ
หน่วยมันสิหล่นหลาย หน่วยสุกมัน ที่ได้เลย
เฮา เอาไว้ ข่อยสิมาเกือบคู่มื้ออยู่ดอก มื้อใดอยากก็มาเอา ติล่ะพี่น้อง ต่ำๆ เก็บง่ายๆ ติล่ะพุ้น
เอาไว้กินนานๆ
กินเบิด ว้าย กินอยู่จนฮอดเดือนธันวาพุ้นเด้นี่ เพราะว่ามันน้อยๆ มันหลายแฮงอยู่นี่ ติล่ะเป็นกำๆ อยู่
เอานี่สาวมาซอยหนู
อุ้ย ม่วนนี่
นี่เป็นน้ำอันนั้นโลดสิ เห็นบ่
มันก็พอดีเฮาจองถึงเนาะ เนี่ยมันตกลงเอง เขาแคบแคบอยู่นี่ เอ้า
เอ้า
บาดนี้ถุงสิหัวได้บาดนี้
พี่น้องเอ้ย นี่ข่อยก็สิขาด
เต็มต้นเลยเด้อนี่ นี่หน่วยทางนี้สิเป็นหน่วยใหญ่ๆ แน่ ถ้าอันนี้แน่เพิ่นสิอันนี้เด้นี่
ทันสองอันรส
ทันสองรส ตัวนี้มันสิหวาน มันสิหนอนลง ถ้ามันเหลืองแฮง ขนาดหนอนยังอยากเนาะ มันหวาน มันตกอยู่ขี้ดินก็มี พากันมาเก็บหมากทัน ยามนี้แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วหากินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่มันหล่น กลายไปเฉย ไผโทรนำตู่เนาะ
ยังหนู
คืนบ่ดีบ่ อยู่หน้าลมแฮงๆ เด้พี่น้อง
เห็นบ่ดี
พู้น โอ้ หัวลมออกละ
หาไปครบ
หาแต่กบบ่
เห็นบ่ดีดีตัวละ
มานาคลื่นไม่ดีค่ะ ลมหัวลมออกแล้วพี่น้องพู้น ฟองหัวขาวปัวๆ เลยตัวนี้ มารอบแรกสิได้ไป เอาไปใส่น้ำแหน่ถุงนี่ เห็นว่าก็เลย
เลิกบ่าย 2 ครึ่ง
เออ
อิหยังบ่าย 2 ครึ่ง
มาแนมมาเท่านี้ คนสิบ่ฮู้ว่ามีบักทัน เพราะว่ามัน หมากมันอยู่ทางนอก
โอ้ เลิกพร้อมกัน
มื้ออื่น มื้ออื่นพอดีม่วนนี่ มื้ออื่นกำลังสิเริ่ม
เลิกพร้อมกัน
นี่ม่วนนี่ รุ่นต่อไป รุ่นต่อไปสิหลายแฮงเด้นี่ เพราะว่ามันสมากเสมอกันแฮงนี่ แฮงได้เนาะ แต่เสียดายเนาะ จะเก็บไป
กิน
นี่ มันเสมอกันแฮงแหมพุ้น แม่น โอ้ย แต่เสียดาย เฮ็ดได้สิกินทัน นี่มันยังว่ามันอันรุ่นอันนี้อยู่นี่ นี่ม่วนได้ตีบานโขบเลยนี่ โอ้ ทั้งหน่วยทั้งถึง มันยังมีหน่วยใหญ่บ่ทันหลายแฮง โอ้ นั่นงานั่นเนาะ มันบ่ยอมตก เอา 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 วิธีเก็บผักทันบ้านนอกเรา จับงาสั่นก็โลนลงขบเข็บขบเข็บแล้ว เก็บบาดนี่ ม่วน ม่วนโลนนี่มันสิแซ่บพอดี นี่ ม่วนมันสิแซ่บพอดีนี่ ต้นนี้พอกินอยู่ดอก กินกับพริกเกลือ โอ้ย ลูกนี้ทำไมเหลืองงามจังเลย
อัน ลมพาเซ่กะเซ่ไปกับลม
คือตาลายเลย ตาลายเป็นว่าอันลมบ่ โอ้ย ขนาดเจ้าของสั่นลง เจ้าของยังบ่เก็บนี่ เหยียบแตกเบิดแล้วนี่
เอาบ่เห็นหูค่ะ เก็บตัวเพิ่งก่อน
อันม่วนสั่นลงก็เหยียบบัดนี้ เอา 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 คูคือหัวกันละบัดนี้ มันเซาโลนแล้ว มันหลุ่นจับปิดเอา ทำนี่กินเบิดบ่ มื้ออื่นมาใหม่ก็ได้ตัว คันมันอิ่ม มื้ออื่น มื้ออื่นก็สิบ่หลาย เพราะว่าเฮามาซั่นเอาแน่ล่ะ อีก 2 มื้อเนาะ โอ้ย แต่ว่ารุ่นต่อไปนี่ติสิโขบ แต่เสียดายบัดนี้ สิกินบ่ทัน
ซ้ำนี่ก็บ่ทนขี้เหี่ยดอก มีงาอยู่หน่วยอันที่ไป
มันหันอยู่สูง มันหันอยู่สูงพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่ๆ เหลืองๆ สูงๆ พุ้น อุ้ย ลมดีขนาดบาดนี้ ฟ้องกับหัวขาวลมมาแล้ว มันพอบ่ ไปอันทำงานก่อน จังเมื่อ เหลืออยู่จะกี่นาที เหลืออยู่ 5 นาที ต้นขี้เหล็ก รุ่นเก่ากึกเด้อพี่น้องนี่ แต่สมัยข่อยเป็นเด็กน้อยพุ้นเด้นี่ ต้นขี้เหล็กม่วนนี่
เป็นเด็กน้อยก็ขี้เหล็ก
แม่น สองต้นนี่ ต้นนี้ก็เป็นหนอง แต่สมัยเข้าโรงเรียนพุ้นพี่น้องเอ้ย คราวเดียวนี่เขาเอาไว้เผาถ่าน แต่ว่าเราบ่ทันตัด ตีละพุ้น นี่แต่ต้นขี้เหล็ก แตกงาสาขาอยู่ บ่ โทรศัพท์ยาย
แล้วไปใส่บัด
แล้วไป ไปหาขวายประจักษ์ คลิปนี้ซ้ำนี่ละจ้า คลิปมาเก็บหมากทัน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ พุ้นทางเมือ